ล็อกดีมากครับ สำหรับเปลี่ยนเลนนะครับเวลาเปลี่ยนเลน ตัวเล็กนี่เหมือนข้างๆมันจะกว้าง
ช่องอายตี๋พาเที่ยวพาทำ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับผมกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องนะครับจาก ET Everything เป็นช่อง อาย ตี๋พาเที่ยวพาทำนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงพาทำนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ที่ผมและหลายๆคนเรียกว่ากระจกเสริม Forza นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ Forza เนี่ยเป็นกระจกข้างซ้ายขวาที่ใหญ่มากเวลาขับไปต่างจังหวัดที่รถโล่งๆเนี่ยมันก็ จะดูกระจกได้ดีมากใหญ่เท่ารถยนต์เลยครับว่าได้ แต่ว่าเวลา ขับในกรุงเทพขับในเมืองอย่างเงี้ยก็จำเป็นจะต้องพับกระจกเพื่อที่จะแทรกช่วงรถติดหรือช่วงรถไม่ติดเนี่ยรถแบบหนาแน่นน่ะก็ต้องแทรกนะครับก็จะมารีวิวกระจกทั้ง3แบบเลยนะครับที่ผม ซื้อมาและเคยใช้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะซื้อก็ดูคลิปของผมนะครับ นี่นะครับชิ้น อย่างอันแรกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาราคา154 บาทนะครับ สั่งจาก Shopee นะครับอันนี้มันจะมาจากจีนชิ้นละ154นะครับนี่ครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ ชิ้นนี้นะครับ ขนาดนะครับขนาดความกว้างของกระจกนะครับ ให้ความยาวก่อน14 เซนติเมตร14 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็6 เซนติเมตรนะครับ ก็ตัวก็จะประมาณเนี้ยใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ <coughs> เนี่ยจะเห็นหลายๆคนใช้กันอยู่เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันก็เล็กดีนะครับ ความยาว9 เซนติเมตรครับ ความกว้าง6 เซนติเมตร นี่ครับ ชิ้นนี้นะครับราคาชิ้นละ74 บาทนะครับ อันนี้นะครับก็สั่งมาจาก Shopee นะครับส่งมาจากจีนเหมือนกัน แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ คือชิ้นนี้จริงๆมันจะเป็นกระจกมุม ติดตรงมุมของ กระจกรถยนต์นะครับ อันนี้คือคู่ละ40 บาทแต่อันนี้ ผมซื้อมาลองดูใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าการหัก แบบพอติดไปแล้วเนี่ยมันหักได้นิดเดียวครับ อันนี้ใช้ไม่ได้เพื่อนๆไม่ต้องซื้อมาครับแบบนี้ จะมาเปรียบเทียบ2แบบนี้นะครับ ก็คือ อ๋อแต่ ทั้งสองรุ่นเนี้ย มันจะมีแบบที่ตัวล็อกไม่เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องดูนะครับใช้ตัวล็อกที่มันเป็น ตัวล็อกกดลงแบบนี้นะครับพอกดลงแล้วตรงนี้มันก็จะดูด พอกดลงยางตรงนี้มันจะดูดอันนี้คือล็อกแน่นหนาดีมากนะครับ อันนี้ก็เช่นกันก็เป็นแบบกดลงแล้วตัวล็อกก็จะดูดอย่างเงี้ย
เหมือนที่ดูดในรถยนต์
เหมือนพวกที่ดูดของกล้องหน้ารถนะครับ เมื่อก่อนผมเคยซื้อรุ่นแบบนี้มาอยู่แต่ตัวล็อกเนี่ยจะเป็นแบบว่า หมุน หมุนนิดนึงแล้วก็ดูดเข้าไปอันนั้นไม่ดีครับเพราะว่าตรงช่วงหมุนเนี่ยก็โอกาสเสียง่ายกว่านะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูการติดตั้งและมุมมองกันดีกว่านะครับไปกันครับเพื่อนๆไปครับครับตอนนี้ก็จะมาติดตั้งแล้วนะครับ กระจกก็พับก่อนนะครับ เราหันตัวล็อกนะครับชี้ไปอีกด้านหนึ่งเราติดด้านนี้ตัวล็อกเนี้ย ชี้ไปด้านโน้นนะครับติดลงไปเลยติดพยายามติดมุมๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับแล้วกดล็อกแค่นี้เองครับตรงนี้เราก็ปรับมุมมองให้มันพอดี อันนี้เราสามารถหมุนได้ครับเราจะให้ มันโค้งไปด้านไหน แล้วก็หมุน อย่างเงี้ยครับ แน่นมาก สำหรับตัวเล็กนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปชมกันว่ามุมมองเป็นยังไง ติดตัวใหญ่ นี่ครับกระจกเสริมตัวใหญ่ก็เช่นกันนะครับ ไอ้ ก้านล็อกเนี่ยนะครับ ก็หันไปทางด้านโน้น หันติดฝั่งนี้ก็หันไปด้านโน้นถ้าติดฝั่งนี้ก็หันมาด้านนี้อย่างเงี้ยครับ ติดที่มุม เอา กดล็อกครับ แล้วก็ปรับมุมมองให้พอดีครับ เนี่ยครับตอนติดดูใกล้ๆถ้าเราหันอันนี้ลงเงี้ยกระจกเราก็จะปรับได้ ปรับแล้วมันมาชนตรงเนี้ยครับก็ ใช้ไม่ได้ ต้องให้ตรงเนี้ยชี้ไปด้านหนึ่ง ล็อกดีมากครับตัวล็อกแบบเนี้ย ก่อนจะขับแล้วก็ปรับ เห็นป่ะ เวลารถบรรทุกเราเห็นหมด สำหรับเปลี่ยนเลนนะครับเวลาเปลี่ยนเลน รถไหลๆอ่ะก็ได้อยู่แต่ถ้าเนี่ยเราจะแทรกข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ เราก็ต้องมองซ้ายอยู่ดีนะครับ เนี่ยผมจะเข้าซ้ายแล้วผมมองไปเห็นไหมโล่งเลยไม่มีรถผมก็เข้าซ้าย นี่รถกระบะออกมาปุ๊บ มันก็จะเข้ามาในกระจกเนี่ย ผม ถ่ายน้ำมันขับได้ไม่พอดีอ่ะ โอ้อันนี้ก็ดีนะเนี่ย ตัวเล็กนี่เหมือนข้างๆมันจะกว้างกว่าเพราะว่า มันมีความโค้งกว่าไงครับ ลองดู เห็นไหมเราจะออกรถปุ๊บ ขวาไม่มีรถเราเห็นได้เลนเดียวอยู่ เนี่ยเปรียบเทียบกับ ไม่พับ ใหญ่ออกมาเยอะอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองของการติดทั้งชิ้นนี้และชิ้นนี้บ้างครับเพื่อนๆชอบแบบไหนก็สั่งซื้อแบบนั้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆลงไปดูและสามารถคอมเมนต์บอกหรือถามสอบถามมาได้สำหรับผมนะครับความคิดผมนะครับข้อดีข้อเสียเนี่ยมันมีต่างกันนะครับ ส่วนตัวผมชอบตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือข้อดีก็คือ กระจกมันใหญ่มันเห็นชัดอย่างที่เพื่อนๆเห็น มุมมองที่ผมให้ดูนะครับความยาวถึง14เซนติเมตรนะครับแต่ความกว้างก็พอๆกันนะครับล็อกแน่นข้อดีใหญ่ล็อกแน่นข้อดีของมันนะครับติดตั้งง่าย ข้อเสียของมันก็มีข้อเสียของมันคือ กระจกมันจะสั่นนะครับ คือพอเราติดกระจกไปใช่ป่ะก้านก็ยาวอันนี้ก็น้ำหนักก็คือต่างกันนะครับน่าจะประมาณสัก เกือบ200 กรัมได้นะครับประมาณนั้น มันยาวและปลายของมันน่ะก็คือตัวกระจกเนี่ยมันมีน้ำหนัก มันก็เลยเกิดอาการสั่นๆบ้างนะครับนิดหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ก็เปรียบเทียบก็เหมือนโคนไม้นะครับ แล้วยาวๆไปแล้วปลายไม้เนี่ยมีอะไรที่มันมีน้ำหนักมันปลายมันก็จะสั่นก็เหมือนอย่างนี้ครับ อันนี้นะครับ ข้อดีก็คือติดตั้งง่ายแล้วก็เล็กกระทัดรัด แต่ก็ เห็นไหมครับก็มุมมองก็ต่างกันความมองได้มากกว่าหรือน้อยกว่า อันนี้ก็คือมันมองได้น้อยกว่าข้อเสียของมันนะครับแล้วก็ กระจกเนี่ย เนื่องจากมันเล็กไงเขาก็เลยทำเป็นโค้งๆมันก็คือจะหลอกตามากกว่าอันนี้ก็โค้งนะครับไม่ใช่ไม่โค้งแต่ว่าโค้งนิดเดียวเท่านั้นเองครับ อันนี้มันจะโค้งเยอะก็คือจะหลอกตา ครับ แต่ก็ มีติดไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาเราขับรถก็จะได้ไม่ต้องไปหันแบบปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไงช่วงเสี้ยววิเท่านั้นครับสามารถเกิดอุบัติเหตุได้เพื่อนๆซื้อมาติดกันนะครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่กำลังจะซื้อนะครับผมก็รีวิวตามความรู้สึกที่ผม ได้ทดลองใช้นะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ